ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพอดีว่ามาเดินเล่นนะครับ ตรงป่านะครับ เพื่อว่าจะมาเลาะดูเห็ด เลาะไปเลาะมานะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมเจอจริงๆนะครับ นี่ ซึ่งเป็นโชคดีของพ่อพงษ์มากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ นี่กำลังเกิดเลยครับ นี่นี่อุ้ยเนี่ยนี่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ นี่ เดี๋ยวเราจะสำรวจก่อนนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ มืดใกล้จะมืดแล้ว สิบแปดนาฬิกากว่าแล้ว เห็นไหมครับนะด้านในก็มีท่านผู้ชมนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวก็ก็นิวสำรวจไอ้พ่อพงนะครับ พ่อพงพอเพียงนะครับ เลาะสำนี่ไง อันหนึ่งก็กำลังจะแทงตุ่มๆขึ้นมา เดี๋ยวพ่อพงเลาะก่อนนะ นู่นครับ อยู่ด้านในก็มีท่านผู้ชม นี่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 ครับ เห็นไหมครับ บานแล้วนี่ครับ นั่น นั่นครับ เดี๋ยวสำรวจดู สำรวจดูก่อนนะครับ ขออนุญาตสำรวจก่อนอืมนี่ไง นี่อู้ดอกนี้ดอกใหญ่เลยครับนี่ ดอกตูมๆครับ แต่ว่าใหญ่มากครับนี่ ขาใหญ่มากครับ เท่านิ้วมือเลย แต่ดอกดอกเล็กอยู่ โอ้นี่ครับ ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ด้านในก็มีครับ เยอะมากนะ นี่นี่ครับ นี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาดูแต่เช้าอีกนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ นี่ นี่ นี่อยู่ด้านในเลย นี่เยอะเยอะเยอะนี่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนี่ ครับ ตอนนี้มันมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พ่อพงจะมาใหม่ เดี๋ยววันนี้จะเก็บนะครับ แต่คงไม่ได้ถ่ายตอนเก็บนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้จะได้ถ่ายไหม เพราะว่ามันมืดเหลือเกิน เริ่มมืดแล้วตอนนี้ สิบแปดนาฬิกากว่าๆนี่ครับ นี่นี่นี่เยอะเลยนะครับ นี่นี่ครับ เห็นไหมชมนะครับโอ้เดี๋ยวสำรวจดูรอบๆครับ มีออกที่อื่นอีกไหมนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่มากเลยผู้ชมนี่นะครับ เห็นไหมดอกใหญ่มาก แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเนาะครับเดี๋ยวพ่อผมก็จะเก็บก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาเก็บแต่เช้าเลย เดี๋ยวกลัวคนอื่นเขามาเห็นก่อนนะครับมีเห็ดปวกครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะลงมือเก็บนะครับคันนี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ